สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn 007 นะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวรถที่อยู่ด้านหลังวันนี้ตัวโหดเลยทีเดียวนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ผมพามาดู เจ้า Ford Next Gen Ranger รุ่น Stromtrak นะครับตัวนี้ยกสูง 5 นิ้ว โหดโคตรโคตรครับเรามาดูกันว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Stromtrak นะครับ สีรถเป็นรถสีดำนะครับแต่ลูกค้าชอบดำตัดแดงนะครับกระจังหน้าเป็นทรงของ Raptor นะครับมาพร้อมกับไฟ mini light นะครับตัวนี้เป็นแบบใหม่นะครับเป็นตัวยาวนะครับ3ดวงนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับตัวนี้เป็นสีส้ม นะครับผม กระจังหน้า Raptor นะครับผมกันชนหน้าเป็นของ Hamer นะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยทีเดียว นะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับแล้วก็ ไฟ daylight ด้วยสีขาวนะครับ กันชนหน้าเป็นของ Hamer นะครับรุ่นใหม่นะครับไฟหน้าเป็น Bi-Matrix LED เช่นเคยนะครับของรุ่น Stromtrak นะครับมาพร้อมกับ AUX Lamp ที่อยู่ด้านหน้าที่ทำงานควบคู่กับตัวไฟสูงนะครับไฟเปิดไฟสูงติดตัวนี้ติดเช่นเดียวกันนะครับแต่เวลารถสวนทางมานะครับมันจะดับให้เองอัตโนมัตินะครับเพราะว่านี่คือไฟหน้าอัจฉริยะนะครับมีไฟให้กัน3ดวงนะครับดวงบนคือไฟสูง ดวงข้างล่างคือไฟต่ำแล้วก็ไฟที่ ส่องสว่างเวลาเราหักมุมล้อเวลาเราเลี้ยวนะครับดวงนี้ลูกแก้วดวงที่3นะครับตัวนี้เวลาเราสตาร์ทรถนะครับไฟหน้าจะ calibrate หาองศาของมุมถนนอัตโนมัตินะครับนี่คือไฟหน้าอัจฉริยะนะครับในกรณีที่รถสวนทางมานะครับ ในระยะ700 เมตรนะครับไฟจะสาดเข้ามาโดนที่กระจกหน้านะครับกระจกหน้าเรามี กล้อง ADAP อยู่ด้านบนนะครับตัวนี้จะจับเป็นเซ็นเซอร์จับสัญญาณไฟรถที่สวนมานะครับไฟสูงนะครับจะดับลงอัตโนมัตินะครับพอรถผ่านไปแล้วมันจะก็สว่างติดขึ้นมาให้อัตโนมัติเช่นเดิมนะครับ กันชนนะครับมีเซ็นเซอร์มาด้วยกัน6จุดนะครับด้านหน้านะฮะ สวยงามมากนะครับผม โหดจริงๆครับตัวนี้มีกันแท้งสีแดงนะครับ เป็นของ Hamer เช่นเดียวกันนะครับพร้อมหูลากนะครับสองข้างเลยนะฮะ ด้านหน้าก็อยู่ประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์มาดูกันครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ ไบเทอร์โบ ให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรพร้อมกับเกียร์ e-shifter 10 speed นะครับ โอ้โหตัวนี้หนัก เพราะว่าใส่โช้คไว้นะครับมันดึงนะครับเราติดโช้ค ฝาโปร่งให้สำหรับลูกค้าเลยนะครับผมมาดูห้องเครื่องครับจะสูงหน่อยนะฮะ สูงมากเลยนะครับ ห้องเครื่องอยู่ประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์ก็อยู่กระเถิบเข้าไปด้านหลังนะครับแล้วก็ต่ำกว่าตัว body รถนะครับมาพร้อมกับโฟมซับความร้อนแล้วก็ซับเสียงนะครับตัวนี้เป็นโฟมชนิดพิเศษของ Ford นะครับที่อยู่ในพวกรุ่น Wildtrak Stormtrak นะครับและเกือบทุกรุ่นเลยนะครับให้มานะครับ bi-turbo เทอร์โบอยู่ด้านนี้นะครับเป็นเทอร์โบ2ลูกทำงานในรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนะครับ เบรกเป็นเบรกไฟฟ้านะครับ Electronic Brake Booster นะครับทำงานร่วมกับ Adaptive Cruise Control แล้วก็กล้อง ADAS ที่อยู่ด้านบนนะครับเบรกเองอัตโนมัติถอยจอดเองอัตโนมัตินะครับตัวนี้ระบบ safety ค่อนข้างดีนะครับเพราะเป็นเบรกไฟฟ้านะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับน้ำยา ปัดน้ำฝนอยู่ด้านนี้นะครับ น้ำยากระปุกน้ำมันเบรกอยู่ตรงนั้นนะครับตรงนี้เป็นกรองอากาศ นะครับแบตเตอรี่เหมือนเดิมครับ แบตเตอรี่เป็นแบบ AGM นะครับเป็นแบตเตอรี่กึ่งเจลนั่นเองนะครับด้านในมีโครงกริดนะครับ safety พวกของเหลวที่อยู่ด้านในนะครับเวลาเราขึ้นออฟโรดคันนี้นี่ออฟโรดแน่นอนเพราะยกถึง5นิ้วนะครับเวลารถตะแคงนะครับขึ้นอย่างนี้นะครับ ของเหลวด้านในจะไม่ไหลออกมา ทำลายตัวห้องเครื่องนะครับมาพร้อมกับได ชาร์จนะครับ250 แอมป์นะครับแบตเตอรี่จ่ายไฟอยู่ที่800 CCA เลยทีเดียวนะฮะ ด้านนี้เป็นโซนของแอร์นะครับแอร์ตัวนี้เย็นเร็วมากนะครับสตาร์ทรถแป๊บเดียวก็เย็นแล้วนะครับฝั่งนู้นเป็นฝั่งเทอร์โบฝั่งนี้เป็นฝั่งแอร์นะครับความร้อนนะครับจะไม่กระจายไปทั่วห้องเครื่องนะครับทำให้แอร์เย็นเร็วมากเพราะเรามีโฟมชนิดพิเศษที่กันความร้อนนะครับตรงนี้เราเขาเรียกว่าเอามือจับได้เลยนะครับ หม้อน้ำนะครับระบายความร้อนโดยพัดลมไฟฟ้านะครับควบคุมโดยตัวรีเลย์นะครับแยกกับตัวเครื่องยนต์โดยสิ้นเชิงนะครับเมื่อก่อนจะมีมูเล่สายพานนะครับเพื่อหมุนพัดลมระบายความร้อนของหม้อน้ำแต่ตอนนี้ทำงานใครทำงานมันนะครับเพื่อพัดลมหม้อน้ำเนี่ยมันจะไม่ไปฉุดแรงของเครื่องยนต์นะครับทำให้เครื่องยนต์ทำงานโดยเต็มประสิทธิภาพนะครับ ห้องเครื่องก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอ้สูง มาดูด้านข้างนะครับแล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับ ด้านข้างนะครับล้อเป็นล้อขอบ22นิ้วนะครับมากับยาง35 12.5 นะครับ R20 นะครับตัวนี้เป็นล้อของ B Project นะครับ Offset -44 นะครับลึกเลยทีเดียวล้อยืดออกมาพอสมควรเลยอะนะครับคิ้ว บางโคนเนี่ยครับคิ้วล้อนะซุ้มล้อเขาเรียกคิ้วซุ้มล้อนะครับเป็นสีแดงนะครับแลบสติกเกอร์นะครับสวยงามมากนะครับช่วงล่างนะครับเป็นช่วงล่างใหม่ของ Profender ตัวนี้เป็น รุ่น 2.0 นะครับปรับ 8 ระดับนะครับพร้อม sub tank นะครับผม พิเศษอีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะครับ มีปีกนกปรับองศาให้คอม้านะครับ มีการเสริมขึ้นมานะครับ เพื่อให้รถมีความสูงขึ้นนะครับ ลูกหมากกันโคลงเราเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ตัวคานล่างเราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนคานล่างใหม่นะครับ เพื่อให้เขาเรียกว่า เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่เวลาออฟโรดกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมกับกล้อง 360 องศา แล้วก็มีไฟส่องสว่างที่พื้นนะครับ นอกจากมีตรงนี้แล้วนะครับ ของ Hamer นะครับตัวนี้ นี่ Hamer มีไฟให้มาด้วยนะครับ ตรงกระจกก็มีตรงนี้ก็มีนะครับ เพื่อส่องสว่างเวลาเราเข้าป่าหรือเราเดินลงมานะครับ ได้มี เขาว่าได้ดูว่าตรงพื้นมีอะไรบ้างนะครับ บันไดข้างเป็นของ Hamer นะครับ พร้อมกับยิงทรายให้กันลื่นตรงนี้นะครับ สีดำสลับแดงนะครับ เพิ่มความสวยงาม matching กับตัวรถที่ทำดำแดงมานะครับ สติ๊กเกอร์ ตัวนี้จัดทำใหม่ทั้งคันนะครับ เป็นตัวเสือดำนะครับ เสือดำหรือเสือแดง นะฮะ มีลายแดงๆด้วยนะครับ คือออฟโรดเต็มรูปแบบจริง ๆนะครับ ราวหลังคาของ Stormtrak เนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วนะ มันใหญ่อยู่แล้วนะครับ รับกับ rack นะครับของ Hamer รุ่น Solar Roof นะครับ ตัวนี้มีไฟด้วยนะฮะ ส่องสว่างนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ สามารถปรับ speed ของไฟได้นะครับ เวลาเราเข้าป่า นะครับ สว่างป่าแตกกันเลยทีเดียว นะครับ แล้วเป็นเหล็กที่ ผมจะขึ้นยังลำบากเลยนะเนี่ย แข็งแรงมากนะครับ สำหรับ สายแคมปิ้งสายออฟโรดนะครับ ใส่สัมภาระได้เต็มที่เลยนะครับ ราวหลังคาตัวนี้ยึดเกาะแบบแข็งแรงมากนะครับ ของเดิมโรงงานของ Stormtrak นี่มัน ใหญ่กว่าของตัว Wildtrak นะครับ roll bar หลังนะครับ ของเดิมของ Stormtrak เนี่ยมันเป็น sport bar ลูกค้าไม่เอาเปลี่ยนเป็น roll bar เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นของ Amado นะครับ รุ่น Rider นะครับ ผสมผสานของ Hamer เลยนะครับ ความแปลกใหม่ไม่ค่อยมีใครใส่ด้วยครับ แข็งแรงดูเขาเรียกว่าดุดันนะเพราะถ้าผมเรียกว่าเหมือน Transformer จักรกลนะครับ ด้านหลังก็มี roller shutter ให้นะครับ สำหรับใครที่ใส่สัมภาระนะครับ ไม่ต้องกลัวสูญหาย เพราะว่าเราล็อกรถตัว roller shutter ก็จะล็อกเหมือนกัน ฝากระบะท้ายก็ล็อกเหมือนกัน มาดู ด้านหลังนะครับ ด้านหน้ายก 5 นะครับ ด้านหลังยก 4 นะครับโช้ค Profender เช่นเดียวกันอยู่นอกแคสซีนะครับ เป็น sub tank ปรับ 8 ระดับเหมือนกันนะครับ ล้อก็สเปคเดียวกับด้านหน้านะครับ ขอบ 22 กันชนท้ายเป็นของ Hamer นะครับ พร้อมกับหูลากนะครับ แล้วก็มีไฟถอยให้ด้วย เซ็นเซอร์มีให้กัน 6 จุดเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่ม ตัว หัวบอลลากจูงนะครับสำหรับ จะลากพ่วงเป็นรถบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลูกค้าเอาไว้ พร้อมสำหรับ เขาเรียกว่าสำหรับลุยป่าเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็น FORD สีแดงนะครับ โลโก้ Stormtrak อะคริลิกนะครับ Ranger สีแดงนะครับ4x4 แน่นอน ทีเด็ดอีกจุดหนึ่งครับท่อครับมาดูท่อ แบรนด์ดังเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เดินตั้งแต่ head มาเลยนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งเส้น พักกลางก็เป็นของ HKS ปลายท่อก็เป็นของ HKS นะครับ เต็มระบบนะครับ คันนี้นะผมว่าแต่งต้องมีครึ่งล้านนะครับ ไฟท้ายเป็นระบบ LED นะครับ พร้อมกับระบบ Blind Spot Radar นะครับ แจ้งเตือนเวลารถแซงขึ้นมาจากด้านข้างนะครับ มันจะยิงสัญญาณไปที่ Blind Spot Mode ตรงกระจกนะครับ มันจะแจ้งเตือนตรง Blind Spot Mode นะครับ เป็นตัวสีส้มๆขึ้นมา แล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนด้านในว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนมีรถมาจากด้านหลังนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราเข้าปั๊มนะครับ ตัวนี้มีเรดาร์นะครับ ไฟท้ายตัวนี้นะครับ Blind Spot Radar นะครับ เราอยู่ในปั๊มในกรณีที่เราลงไปซื้อกาแฟหรือว่าไป ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับที่อยู่ในปั๊มนะครับ มีรถขนาบซ้ายขวาจอดขวางอยู่นะครับ เราจะถอยออกมารถมาจากด้านโน้นนะครับ เรามองไม่เห็นแน่นอน เรดาร์ตัวนี้มันจะเบรกให้เองอัตโนมัตินะครับทำงาน พร้อมกับ Electronic Brake Booster นะครับ นี่คือภายนอกโดยรวมๆของตัว Stormtrak ตัวนี้นะครับ ยกสูงนะครับ 5 นิ้วนะครับออฟโรดเต็มรูปแบบเลยนะครับ มาดูด้านในกันบ้างครับ ด้านในนะครับ เบาะ คู่หน้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้ 8 ระดับนะครับ ถุงลมมีด้วยกัน 7 ลูกนะครับ เพิ่มมาที่หัวเข่าให้ด้วยนะครับ กระจกมีถุงลมหมดเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ ใครที่ดูคลิปที่เคยอธิบาย Stormtrak นะครับ จะรู้อยู่แล้วว่าเขา ปรับได้นะครับ แล้วแต่ touching ของผู้ขับขี่เลยนะครับ ว่า จะกะระยะขนาดไหนนะครับ Push Start ครับ หน้าจอจะเป็น 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตเอากล้องมาให้ดู หน้าจอมาตรวัดนะครับเป็น 12 นิ้วนะครับ มีบอกอุณหภูมิความร้อนหม้อน้ำนะครับ มีอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันในถังมีอยู่เท่าไหร่นะครับ หน้าจอตัวนี้ นะครับ เป็นดิจิตอล 100% นะครับ แจ้งหมดเลยนะครับ ว่าไม่มีได้คาดเข็มขัดนะครับ safe belt นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เดี๋ยวผมคาดเข็มขัดก่อน นะครับ มันจะขึ้นตัวเขียวก็กดโอเคตรงนี้ได้เลยนะครับ โหมดขับขี่มีด้วยกัน 6 โหมดนะครับ เราจะปรับกันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้มีโหมดนะครับ ตัวนี้เป็นโหมดออฟโรดนะครับ มีขับ 2 4 High นะครับ ขับ 2 นะครับ 4 Low นะครับ นี่ ปรับให้หมดนะครับ โหมดขับขี่นะครับ นี่เราหมุนนะครับ หมุนที่ตัวที่อยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับ หมุนนะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นโหมด ปกตินะครับ โหมด Eco นะครับ โหมดลากจูงนะครับ โหมดถนนลื่นฝนตกนะครับ ตัวนี้เป็นโหมด โคลนล่องนะครับ จะทำงานคู่กับกล้องด้านหน้านะครับ จะมีเลนให้เรานะครับ เวลาเราขับได้วิ่งตามล่องมันไปเลยนะครับ โหมดทรายนะครับ มีด้วยกันให้ 6 โหมดนะครับ หน้าจอ Entertainment นะครับ ตัวนี้เป็นจอ 12 นิ้วนะครับ นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ เลือกโอ้ตัวนี้เป็นฟังก์ชันภาษาอังกฤษเลย มี Auto Hold ให้นะครับ เวลาจะใช้ก็เปิดนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษเลยทีเดียว กลับมาภาษาไทยแล้วนะครับ
ตั้งเป็นภาษาไทย
พูดเองได้ด้วย นะครับ มีบอกอุณหภูมินะครับ องศาเซลเซียสระยะทางนะครับ เสียงเตือนหน้าจอสัมผัสนะครับ ถ้ารำคาญก็ปิด นะครับ มีซิงค์นะครับ ใบอนุญาตซอฟต์แวร์นะครับ ทั่วไป การเชื่อมต่อนะครับ โหมดรถยนต์ นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โทรศัพท์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ นะฮะ มีระบบเตือนกันชนนะครับ จุดบอดนะครับ มีให้หมดเลย หน่วงเวลากล้องหลังนะครับ เซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหลังนะครับ ครบคันเลยทีเดียวนะครับ แอร์เป็นอิสระซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถ touch screen ได้นะครับ หรือ นะครับนี่บวกลบนะครับ หรือปรับ manual ตรงนี้ได้นะครับ แยกซ้ายขวานะครับ ฝั่งนู้นจะอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ว่ากันไปฝั่งนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ เกียร์เป็น e-shifter นะครับ 10 speed นะครับ พร้อมกับปรับเป็น manual บวกลบได้ที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มอยู่นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะเพราะมีระบบออฟโรดนะครับ คันนี้สามารถถอยจอดเองอัตโนมัตินะครับ ถอยเข้าซอง ถอยเลียบฟุตบาทนะครับ เวลาเข้าโหมดการถอยนะครับ เราจะมาเลือก ฟังก์ชันที่หน้าจอด้านนี้เดี๋ยวจะมีอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ตัว P ตัวนี้นะครับ ให้มันถอยเองเลยนะครับ ปล่อยเข้าเกียร์ N แล้วก็กดโหมด ถอยจอดเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดตัว P นะครับ กดตัว P ตัวนี้นะครับ มันจะถอยเองกดค้างไว้เลยนะครับ จนกว่ารถจะถอยเสร็จเรียบร้อยนะครับ มี traction control ให้เรียบร้อยระบบ off road นะครับ ตัวนี้ครบคันเลยทีเดียวนะครับ กระจกก็เป็นตัดแสงให้นะครับ สวยงามมากนะครับ ภายในผมว่าหรูหรานะครับวงอะไร multifunction นะครับนะฮะตัวไฟก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยตั้งไว้ที่ auto เลยนะ มันจะปรับให้เองแล้วเวลาไฟสูงเปิดเองนะครับ ทางที่ไม่มีรถเวลารถมาก็ดับให้เองนะครับ ผมมีปรับแสงหน้าจอได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไฮไลท์มันอยู่ที่ยกสูงจริงนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,399,000 บาท ไม่รวมของแต่งนะครับ ตัวนี้แต่งไปเกือบครึ่งล้านนะครับ สวยงามขนาดนี้นะครับ ลูกค้าชอบสไตล์ออฟโรดนะครับ ผมก็จัดแต่งให้ได้นะครับผมยังไงฝากติดตามกันด้วยกับช่อง YouTube Channel James Gorn 007 นะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ 0655652629 วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ